หากพูดถึงชาติฝ่ายอักษะที่มีศักยภาพทางด้านวิทยาการทางการทหารที่รวดเร็วและเทียบเท่ากับอาณาจักรไรที่ 3 ก็คงเป็นชาติที่มีลัทธิการปกครองแบบฟาสซิสต์อย่างประเทศอิตาลีแน่นอน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับยานเกราะของกองทัพอิตาลีที่เปรียบเสมือนเป็นนักรบพันจิ๋วอย่างยานเกราะ Semovente da 75/18 นั่นเอง และถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเรื่องราวของยานเกราะคันนี้กันครับ ซึ่งสำหรับเรื่องราวของยานเกราะ Semovente da 75/18 เราสามารถเรียกบทบาทหน้าที่ของยานเกราะรุ่นนี้อยู่ได้ทั้งหมด 2 แบบ ได้แก่ 1 Self-propelled gun หรือปืนใหญ่อัตราจร และ 2 Tank Destroyer หรือยานเกราะพิฆาตรถถังนั่นเอง โดยยานเกราะรุ่นนี้ถูกพัฒนาและผลิตโดยบริษัทอันซาโดเพื่อผลิตยานเกราะรุ่นนี้ให้กับกองทัพอิตาลีใช้งานในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเริ่มมีการผลิตอยู่ในช่วงปีค.ศ. 1941 ซึ่งสำหรับยานเกราะรุ่นนี้มีการติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาดลำกล้อง 75 มิลลิเมตร รุ่นโอบิดา 75/18 โมเดโล 34 และถูกสร้างบนตัวถังของรถถังหลักของกองทัพอิตาลีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่น ได้แก่รถถังรุ่น M13/40 รถถังรุ่น M14/41 และรถถังรุ่น M15/42 โดยทางกองทัพอิตาลีมีความตั้งใจที่จะให้ยานเกราะรุ่นนี้เป็นพาหนะชั่วคราวจนกว่ารถถังคาโลอามาโต P40 ที่กำลังพัฒนาอยู่ในเวลานี้พร้อมในการใช้งานในเวลาต่อไปนั่นเอง โดยสำหรับความท้าทายแรกของยานเกราะพิฆาตรถถังอย่าง Semovente da 75/18 ถูกทดสอบเป็นครั้งแรกในช่วงเดือนมกราคม ปีค.ศ. 1942 โดยยานเกราะเหล่านี้ถูกส่งไปรบในสมรภูมิแอฟริกาทางตอนเหนือเพื่อไปทำลายฐานที่ตั้งของกองทัพอังกฤษที่ปักหลักอยู่ในแอฟริกาทางตอนเหนือและแอฟริกาทางตอนกลางนั่นเอง ซึ่งสำหรับปฏิบัติการในครั้งนั้น ยานเกราะรุ่นนี้สามารถสังหารและทำลายรถถังอย่างมาริด้า 3 และวาเลนไทน์ของกองทัพอังกฤษลงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการใช้งานของยานเกราะรุ่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามในการรบในครั้งนั้น มันก็สะท้อนให้เห็นถึงจุดอ่อนของยานเกราะรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน นั่นคือด้วยขนาดที่เล็กของตัวยานเกราะทำให้มันบรรทุกกระสุนได้น้อยมาก ดังนั้นยานเกราะรุ่นนี้จำเป็นจะต้องมีกำลังบำรุงคอยส่งกระสุนอยู่เสมอทำให้การรบในบางช่วงขาดตอนไป และด้วยระบบระบายอากาศในตัวรถที่มีปัญหาอยู่บ่อยครั้งทำให้พลประจำรถส่วนใหญ่จะต้องเปิดฝาเพดานด้านบนของตัวรถเอาไว้เพื่อระบายอากาศหลังจากการยิงปืนใหญ่เสร็จสิ้นนั่นเอง จึงทำให้พลรถถังอิตาลีส่วนใหญ่นั้นหันมาใส่หมวกแบบ M33 แทนการใส่หมวกพลรถถังเพื่อป้องกันอันตรายที่มาจากนอกตัวยานเกราะนั่นเอง นอกจากนี้ยานเกราะรุ่นนี้ยังถูกนำไปใช้ในการป้องกันพื้นที่การโจมตีของซิซิเลียเกาะทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีที่ฝ่ายสัมพันธมิตรทำการบุกโจมตีในช่วงวันที่ 9 เดือนกรกฎาคม ถึงวันที่ 17 เดือนสิงหาคม ปีค.ศ.
1943 ที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ ทางกองทัพอิตาลีก็ได้มีการนำเอายานเกราะแบบ Semovente da 75/18 มาใช้ในการป้องกันพื้นที่ และเป็นการประกาศถึงศักดาถึงความสามารถในการทำลายรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตร อย่างรถถัง M3 ลีและรถถัง M4 Sherman ของสหรัฐอเมริกาได้อย่างราบคาบนั่นเอง จึงทำให้ยานเกราะรุ่นนี้เป็นดั่งฝันร้ายต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ที่เปรียบเสมือนกับยานเกราะรุ่นนี้ เป็นดั่งยานเกราะมิคารถถังสตักทีของกองทัพเยอรมันนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากการปฏิบัติการของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ทำการบุกโจมตีที่ซิซิเลียนั้น ก็เป็นเหตุให้ฝ่ายระบบการปกครองของฟาสซิสต์นั้นล่มสลายลง และมีการตั้งสาธารณรัฐสังคมอิตาลีขึ้นมาแทน ทำให้อิตาลีมีการเปลี่ยนฝ่ายจากฝ่ายอักษะไปสนับสนุนฝ่ายของสัมพันธมิตรแทน ทำให้กองทัพเยอรมันที่ทำการยึดอิตาลีทางตอนเหนือและทางตอนกลางเอาไว้ทำการจับกุมทหารอิตาลีและทำการปลดอาวุธทั้งหมดนั่นเอง รวมถึงกองทัพเยอรมันยังมีการยึดเอายานเกราะ Semovente da 75/18 ไปใช้งานอีกจำนวนหนึ่งด้วย โดยหลังการจำนนของกองทัพอิตาลีในเดือนกันยายน ปีค.ศ. 1943 ฝ่ายกองทัพเยอรมันจึงได้เริ่มปฏิบัติการอักเซนเพื่อปลดอาวุธของกองทัพอิตาลี และด้วยผลของปฏิบัติการนี้ทำให้ยานเกราะแบบ Semovente da 75/18 ถูกยึดโดยกองทัพเยอรมัน และทำการเปลี่ยนชื่อเป็นบิลสตอมเรซิ่งมิด 7.5 KWK L/18 850 แทน และมีการนำเอาปืนกลแบบ MG34 และปืนกล MG42 มาใช้เป็นอาวุธรองแทนปืนกลแบบเก่าของกองทัพอิตาลี อย่างปืนกลเบด้ามอส.38 ขนาดลำกล้อง 8 มิลลิเมตร หรือปืนกลรุ่นเบด้ามอส.30 ขนาดลำกล้อง 6.5 มิลลิเมตรแทนนั่นเอง และได้มีการปรับปรุงล้อขับสายพานตีตะขาบในบริเวณด้านหน้าของตัวยานเกราะ โดยมีการติดเฟืองเหล็ก4ซี่เพื่อป้องกันการลื่นไถลของตัวยานเกราะอีกที ซึ่งไม่มีใช้งานในรูปแบบยานเกราะของกองทัพอิตาลี โดยตลอดระยะเวลาที่ยานเกราะรุ่นนี้ถูกใช้งานโดยกองทัพเยอรมัน มันก็ถูกนำไปใช้งานในภารกิจต่างๆ ตลอดระยะเวลาปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อนที่ยานเกราะเหล่านี้จะถูกทิ้ง อันเนื่องจากการขาดอะไหล่ในการซ่อมบำรุง และเทคโนโลยีที่ล้าหลังนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตาม หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้สิ้นสุดลง บรรดายานเกราะ Semovente da 75/18 ที่เหลือรอดจากสงครามมานั้น ก็ยังถูกนำกลับเข้ามาประจำการในกองทัพอิตาลี ตั้งแต่ปีค.ศ. 1946 ก่อนที่จะถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1955 ในที่สุดนั่นเองครับ โดยหลังจากการปลดประจำการยานเกราะรุ่นนี้แล้ว บรรดายานเกราะที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันอย่าง Semovente da 75/18 นั้น ก็ถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก อย่างเช่น ยานเกราะ M40 75/18 ก็ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์มิวเซเดมาเด ประเทศฝรั่งเศส และพิพิธภัณฑ์สงครามเออาราเมน ประเทศอียิปต์นั่นเอง และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของยานเกราะนักสู้พันจิ๋วจากแดนอิตาลี Semovente da 75/18 นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะ Semovente da 75/18 มีข้อมูลจำเพาะอยู่ดังนี้ ใช้พลประจำรถทั้งหมด 3 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ 1 นาย พลขับ 1 นาย พลปืน 1 นาย โดยใช้พลประจำรถทั้งหมด 3 นาย ต่อยานเกราะ 1 คันนั่นเอง ในส่วนข้อมูลด้านน้ำหนัก ยานเกราะรุ่น M40 มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 13.1 ตัน ยานเกราะรุ่น M41 มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 15.5 ตัน ยานเกราะรุ่น M42 มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 15 ตัน ในส่วนข้อมูลหลักทั่วไป ยานเกราะรุ่น M40 และยานเกราะรุ่น M41 มีความยาวอยู่ที่ 4.92 เมตร มีความกว้างที่ 2.20 เมตร มีความสูงอยู่ที่ 1.85 เมตร และในส่วนยานเกราะรุ่น M42 มีความยาวอยู่ที่ 5.06 เมตร มีความกว้างที่ 2.20 เมตร และมีความสูงอยู่ที่ 1.85 เมตร ในส่วนด้านเครื่องยนต์ ยานเกราะรุ่น M40 ใช้เครื่องยนต์รุ่น SPA 8T M40 125 CV ให้กำลังแรงม้า 123 แรงม้า ยานเกราะรุ่น M41 ใช้เครื่องยนต์รุ่น SPA 15T M41 145 CV ให้กำลังแรงม้า 143 แรงม้า ยานเกราะรุ่น M42 ใช้เครื่องยนต์รุ่น SPA 15TB M42 195 CV ให้กำลังแรงม้า 192 แรงม้า ในส่วนของระบบช่วงล่างได้มีการใช้ช่วงล่างแบบ Semi Elliptical Leaf Spring Bogie มีระยะปฏิบัติการได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ และทั้งหมดก็เป็นในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะ Semovente da 75/18 นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของยานเกราะ Semovente da 75/18 ยานเกราะของกองทัพอิตาลีที่ถูกใช้งานทั้งกองทัพอิตาลีและกองทัพเยอรมันตลอดระยะเวลาในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองครับ และถือเป็นยานเกราะรุ่นหนึ่งที่ถูกใช้งานตั้งแต่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 จนมาถึงช่วงหลังสงครามเย็นนั่นเอง จึงถือว่าเป็นยานเกราะที่มีอายุใช้งานนานพอสมควรนั่นเองครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของยานเกราะคันนี้ และสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้จัดทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ทำให้ท่านผู้ชมชอบใจ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และกดปุ่มส่งแชร์ต่อ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารแก่ผู้ชมท่านอื่นนั่นเองครับ รวมทั้งถ้าคลิปวิดีโอนี้ให้ความรู้แก่ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บบันทึกเอาไว้ เพื่อเป็นสื่อในการศึกษาความรู้ต่อนั่นเอง และสำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วสำหรับช่องของ Captain O Story ตัวผม Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ